C G N T V.
สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับรายการ Living Life ในเช้าวันนี้ครับผมอาจารย์กนก ลีฬหเกรียงไกรนะครับ เช้านี้เราจะมีการเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมเล่มใหม่นะครับคือพระธรรมโยบนะครับในบทที่หนึ่งข้อหนึ่งข้อห้านะครับ
โยบ บทที่หนึ่ง ข้อหนึ่งถึงห้า
มีชายคนหนึ่งในแผ่นดินอูส ชื่อโยบ ชายคนนั้นเป็นคนดีพร้อมและเที่ยงธรรม เป็นผู้ยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้าย ท่านมีบุตรชายเจ็ดคนและบุตรหญิงสามคน ส่วนทรัพย์สมบัติของท่าน มีแกะเจ็ดพันตัว อูฐสามพันตัว วัวห้าร้อยคู่ ลาตัวเมียห้าร้อยตัว และคนใช้มากมาย ดังนั้นชายผู้นี้จึงมั่งคั่งที่สุดในบรรดาชาวตะวันออก บุตรของท่านเคยจัดงานเลี้ยงในบ้านของแต่ละคนตามวันกำหนดของตน พวกเขาจะเชิญน้องสาวทั้งสามคนมารับประทานและดื่มกับพวกเขาด้วย และเมื่องานเลี้ยงเวียนครบรอบแล้ว โยบจะทำพิธีชำระตัวเขาทั้งหลายให้บริสุทธิ์ และท่านจะตื่นแต่เช้ามืด ถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวตามจำนวนของเขาทั้งหมด เพราะโยบกล่าวว่า บางทีลูกๆของข้าได้ทำบาปและแช่งพระเจ้าในใจ โยบทำอย่างนี้เรื่อยมา
พี่น้องครับพระธรรมโยบเป็นพระธรรมที่เราคงทราบดีอยู่ว่าโยบเนี่ยถูกทดลองอย่างมากมายนะครับแล้วก็โยบก็ได้ถึงจุดหนึ่งโยบก็เรียนรู้จากพระเจ้าและโยบก็กลับมาสภาพที่ดีเหมือนเดิมนะครับในบทที่หนึ่งเนี่ยได้พูดไว้ถึงเหตุการณ์ที่บรรยายว่าโยบนี้มีอะไรที่มั่งคั่งมากนะครับก็อธิบายไว้ในข้อสองในข้อห้าบอกว่าท่านมีบุตรชายเจ็ดคนบุตรหญิงสามคน แล้วก็มีทรัพย์สมบัติมากมีแกะ เจ็ดพัน ตัวอูฐ สามพัน ตัววัวห้าร้อยคู่ลาตัวเมียห้าร้อยคนใช้มากมายฉะนั้นเขาเขาเป็นคนที่มั่งคั่งมากที่สุด ในบรรดาตอนออกด้วยซ้ำนะครับแล้วก็มีการทำหลายอย่างนะฮะก็คือว่ามีการ ถวายเครื่องบูชาด้วยนะครับแล้วก็มีการมีการจัดงานเลี้ยงเวียนไปเวียนมาในตามบ้านของลูกๆแล้วก็มีการสอดส่องเรื่องของลูกๆด้วย งั้นเนี่ยสิ่งที่โยบทำ ในตอนนี้เขียนว่าทำเรื่อยมาทั้งหมดที่โยบทำอย่างเงี้ยคือโยบนั้น เขาใช้เวลาหนึ่งในการเตรียมตัวเตรียมชีวิตที่ที่มีต่อพระเจ้าด้วยนะครับเราพบว่า พอถัดจากบทนี้ไปเนี่ยโยบถูกทดลองมากมายมหาศาลและตลอดทั้งเล่มโยบถูกทดลองในช่วงท้ายโยบถึงจะมีความเข้าใจบางอย่างที่พระเจ้า ช่วยเขาอวยพรเขากลับมาแต่การในบทเริ่มต้นเนี่ยเป็นบทที่เห็นความ ประเด็นที่สำคัญมากอันหนึ่งก็คือว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เตรียมพร้อมนะครับเขาเนี่ยได้ทำหลายอย่างเป็นการเตรียมพร้อมโดยที่เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำที่ทำให้เขามีความมั่นคง จนกระทั่งยอมรับ การทดสอบจากพระเจ้าได้ในสงครามฝ่ายวิญญาณที่เห็นอยู่นะครับมารมาขอพระเจ้ามาทดสอบ ทดสอบโยบนะครับ ในประเด็นที่ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยในเรื่องการเตรียมพร้อมของโยบเนี่ยโยบเขาเป็นคนที่รู้จักทบทวนชีวิตส่วนตัวต่อพระเจ้าเสมอนะครับ ในตอนนี้ก็ได้พูดไว้บอกว่าเขาเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าด้วยนะในโยบ บทที่หนึ่งข้อหนึ่งนี้เปิดฉากมาก็บอกเลยนะฮะว่าเขาเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าหันจากความชั่วร้ายฉะนั้นเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าเขาทบทวนตัวเองนะครับเขายำเกรงพระเจ้าเขาหันจากความชั่วร้ายไม่ทำบาปกับพระองค์นะครับแล้วก็ในข้อห้าเนี่ยก็ได้บอกว่า และเมื่องานเลี้ยงเวียนครบรอบแล้วโยบก็ทำพิธีชำระตัวเขาทั้งหลายให้บริสุทธิ์แล้วก็ ชำระชีวิตของลูกหลานด้วยแต่ว่าในตอนนี้พูดถึงการชำระตัวให้บริสุทธิ์ฉะนั้นเนี่ยโยบเป็นคนที่ สนใจ ชีวิตส่วนตัวกับพระเจ้าของเขามากนะครับอันนี้ผมหนุนใจพี่น้องนะครับเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าอยากให้เราใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังด้วยเราต้องไม่ลืมว่านี่เป็นสงครามฝ่ายวิญญาณนะครับโลกนี้มีไม่ได้มีเพียงแค่ตามองเห็นแต่มีอำนาจมืดด้วยนะครับซึ่งเราก็ต้องต่อต้านมันให้ได้โดยพระคุณของพระเจ้านะครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมตัวของเราให้ดีเตรียมชีวิตเราให้ดีสัตย์ซื่อกับพระเจ้ามีชีวิตที่ชอบธรรมเดินกับพระองค์อย่างดีด้วยนะครับ มันเนี่ยในสดุดีบทที่ยี่สิบสี่ข้อสามถึงข้อสี่เนี่ยบอกว่าผู้ใดจะขึ้นไปบนภูเขาของพระยาเวห์และผู้ใดจะยืนอยู่ในสถานนมัสการของพระองค์คือผู้ที่มีมือสะอาดและใจบริสุทธิ์ผู้ที่ไม่ได้มีจิตใจยกย่องสิ่งเท็จและไม่ได้สาบาน อย่างหลอกลวง นะครับฉะนั้นต้องเราต้องเรียนรู้นะครับเดินกับพระเจ้าอย่างดีรักษาใจรักษาชีวิตของเราอย่างดีนะครับพี่น้องเราจะเติบโตกับพระเจ้าได้หลายครั้งเนี่ยผ่านสิ่งที่ท้าทายนะฮะอย่างที่โยบเป็นนะฮะงั้นเนี่ยเราจะเติบโตกับพระเจ้าได้เราอาจจะต้องผ่านความท้าทายบางอย่างในชีวิตของเราแต่ความท้าทายทั้งหมดที่เราได้เผชิญมา เราต้องรักษาตัวให้ดีนะครับใช้ความท้าทายเป็น โอกาสในการเติบโตกับพระเจ้านะครับอย่ามองการท้าทายหรือปัญหาที่เข้ามา เป็นสถานการณ์ที่เรานั้นต้องจมอยู่กับความรู้สึกที่ไม่ดีนะครับนะในช่วงเวลาโควิดนี้ก็ท้าทายระดับหนึ่งใช่ไหมครับพี่น้องครับ อยากให้ความท้าทายที่เราเข้ามาเนี่ยทำให้เรารู้สึกโอ้โหชีวิตเราคงจะไม่รอดแล้วนะฮะแต่ให้สิ่งนั้นทำให้เราจะจำเริญขึ้นกับพระเจ้าสิครับใช้เวลากับพระเจ้าในการอธิษฐานในการที่เราเข้าเฝ้าพระเจ้าในการที่เรานั้นได้ศึกษาพระคัมภีร์นะครับ ผมว่าหลายๆคนทำได้ครับเมื่อเราอยู่ที่บ้านล็อกดาวน์เมื่อเรารู้สึกว่างานน้อยลงนะครับเราก็สามารถที่ใช้เวลาบางส่วน ที่เรายังพอมีเวลาเหลือเนี่ยสามารถที่จะศึกษาพระคัมภีร์อ่านพระวจนะพระเจ้านะครับ ผมหนุนใจพี่น้องอยู่บ่อยๆเลยครับว่าเราน่าจะอ่านพระคัมภีร์ จบเล่มได้ในเวลาหนึ่งปีนะครับพี่ลองใช้เวลาอย่างนี้ฮะอ่านพระวจนะพระเจ้า อธิษฐานกับพระเจ้าเป็นประจำนะครับฝึกฝนวินัยฝ่ายจิตวิญญาณใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้าและพี่น้องผมจะเห็นแน่ๆว่า พระเจ้าจะอยู่กับพี่น้องและพระเจ้าจะช่วยท่านให้ท่านจำเริญขึ้นและท่านจะมีความมั่นคง แล้วก็เตรียมพร้อมชีวิตเราให้ดีผ่านอุปสรรคข้างหน้าซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามีอะไรนะครับ อาจจะเป็นไม่ได้ว่าโควิดรอบนี้อาจจะผ่านไปแน่นอนก็ต้องผ่านแน่ๆนะฮะแต่โอกาสหน้าจะมีอะไรที่เข้ามาเรายังไม่รู้ แต่ที่เรารู้แน่ๆคือวันนี้เราสามารถเตรียมใจเราให้พร้อมได้ผ่านการที่เราจะทบทวน ชีวิตต่อพระเจ้านี่แหละครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งที่ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมา แล้วก็ใช้เวลากับพระเจ้าในช่วงเวลานี้นะครับอันที่สองที่ โยบทำก็คือว่า เขาตรวจสอบ ชีวิตฝ่ายวิญญาณของลูกด้วย ในโยบบบทที่หนึ่งข้อห้าในช่วงท้ายๆบอกว่า โยบกล่าวว่าบางทีลูกๆของข้าของข้าได้ทำบาปและแช่งพระเจ้าในใจ โยบก็ทำอย่างนี้เรื่อยมานะครับ โยบก็ใช้วิธี ชีวิตของเขาที่อยู่ในกิจวัตรประจำวันของเขาเนี่ยที่เขาทำบ่อยๆเนี่ยก็คือเขาใช้เวลาในการที่จะอธิษฐานกับพระเจ้า แล้วก็ใช้เวลาในการถวายเครื่องบูชาแล้วก็อธิษฐานเผื่อลูกๆด้วยพี่น้องที่มีลูกครับหนุนใจพี่น้องนะครับถ้าเรามีลูกอยากให้เลยพ่ออยาก อยากให้พ่อแม่ใช้เวลากับลูกอย่างดีนะครับในช่วงโควิดนี้นะครับอย่า ให้หน้าที่ของการสอนพระคัมภีร์ ไปอยู่ที่ครูรวีเท่านั้นนะครับเราต้องเชื่อว่าลูกของเรา เราต้องเป็นแบบอย่างต้องสอนชีวิตชีวิตมากที่จริงๆแล้วชีวิตนี่เสียงดังกว่าคำพูดนะครับนะเราจะสอนพระคัมภีร์ไป เราต้องมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างด้วยนะครับมีชีวิตที่ เชิญชวนลูกเราให้เฝ้าเดี่ยวหนุนใจลูกเราให้ให้อธิษฐานหนุนใจลูกเราให้เดินติดตาม พระวจนะพระเจ้าหนุนใจลูกเราให้มีส่วนในการเข้าไปรับใช้พระเจ้าให้เข้าสามัคคีธรรมในคริสตจักรในกลุ่ม แคร์กลุ่มเซลล์กลุ่ม life group ให้เขามีส่วนครับนะเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีหนุนใจให้ลูกให้กำลังใจลูกในการที่เขาจะเดินติดตามพระเจ้าทำบาปก็ให้กำลังใจลูกให้ลูกอธิษฐานกับพระเจ้าเดินกับพระองค์ สอดส่องชีวิตของลูกเราอย่างดีนะครับถ้าพี่น้องยังไม่มีลูกพี่น้องสามารถสอดส่องชีวิตของตัวเอง พี่น้องของเราหรือว่าลูกแกะที่พระเจ้าฝากให้เราดูแลได้นะครับสอดส่องอย่างดีดูแลกันและกันอย่างดีนะฮะเตรียมพร้อมในการที่ที่เราจะ เผชิญต่อปัญหาได้อย่างดีนะครับงั้นผมผมเชื่อเลยว่าสิ่งที่โยบทำเนี่ยทำให้โยบสามารถที่จะเข้าสู่การทดสอบอย่างหนักหน่วงได้ในเวลาต่อมาฉะนั้นเนี่ยพี่น้องครับวันนี้ให้เราเตรียมพร้อมชีวิตเราสิครับ สถานการณ์ที่ไม่ดีเข้ามา เราไม่บ่นต่อว่าเลยครับเราถือว่าเป็นสิ่งที่ ช่วยทำให้เรานั้นเรียนรู้จักพระองค์มากขึ้นเตรียมพร้อมชีวิตของเราสอดส่องชีวิตคนรอบข้างดูแลชีวิตของลูกให้ดีนะครับเดินกับพระเจ้าแล้วก็ใช้เวลากับพระเจ้าอย่างดีนะครับ นะครับหวังว่าจะเป็นพระพรแก่พี่น้องนะครับเราไม่ได้อยู่ในโลกที่ตามองเห็นเท่านั้นแต่เราอยู่ในโลกที่ตามองไม่เห็นด้วยคือโลกฝ่ายวิญญาณนะครับฉะนั้นเนี่ยให้พี่น้องรักษาใจเดินกับพระเจ้านะครับโยบบทที่หนึ่งข้อหนึ่งเปิดฉากแบบนี้ครับการเตรียมพร้อมของโยบพี่น้องเตรียมพร้อมชีวิตของท่านแค่ไหนแล้วครับขอให้ท่านได้มีชีวิตที่เตรียมพร้อมอย่างดีนะฮะรักพระเจ้ารักษาใจอย่างดีวางชีวิตของเราไว้บนศิลาอย่างมั่นคงนะครับถ้าเราวางชีวิตเราในพระคริสต์อย่างมั่นคงเราจะไม่หวั่นไหวถ้าพี่น้องวางใจในพระเจ้ามากกว่าสิ่งอื่นใดในโลกนี้พี่น้องจะมั่นคงกับพระเจ้าถึงที่สุดจะแม้ว่าลมพัดมาแม้ว่าพายุพัดมาน้ำน้ำไหลเชี่ยวจะมาพังบ้านเราก็ไม่ได้เพราะว่าชีวิตเราตั้งอยู่บนศิลาคือพระเยซูคริสต์ครับขอให้พี่น้องได้มีความมั่นคงกับพระเจ้ามีกำลังใจเสมอครับแม้ว่าในช่วงโควิดก็ตามขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าวันนี้พระธรรมของพระเจ้ามาถึงเราที่เราจะระมัดระวัง ชีวิตของเราในการเดินกับพระเจ้าขอทรงอวยพรเราทั้งหลายที่เราจะยำเกรงพระเจ้าอยู่ทุกๆวันอวยพรพี่น้องในการที่จะดูแลลูกของเราอย่างดีในช่วงเวลานี้ให้ลูกเราอยู่อยู่ในความรักของพระเจ้าอยู่ในพระคุณของพระเจ้าเสมอขอสบถอยู่ด้วยกับพี่น้องทุกคนที่นี่ด้วยที่เราทั้งหลายจะมีกำลังใจอย่างมากๆมีชีวิตที่เดินกับพระเจ้าอย่างดีถวายเกียรติแด่พระเจ้าเสมออวยพรพี่น้องทุกคนในวันนี้สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อยากเชิญชวนพี่น้องได้มีโอกาสกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน YouTube และ Facebook ของ CGNtvthai นะครับหากท่านมีพระพรมีคอมเมนต์อะไรนะครับพี่น้องสามารถแบ่งปันประสบการณ์ของพี่น้องได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับสวัสดีครับ